ดีแล้วกันนะฮะว่าเสร็จแล้วนโยบายจริงๆแล้ว สมาชิกในภาค ระดับสากล เมื่อยังไม่มีโควิดเรามีทั้งหมด 1.5 ล้านนะปัจจุบันนี้เหลืออยู่ประมาณ 1.4 ล้าน ซึ่งหายไปมากพอสมควรแล้วสำหรับประเทศไทยเมื่อก่อนเรามี6ภาคจะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 10,000 ท่านนะตอนนี้6ภาคเรามีทั้งหมด 7,700 นะตอนนี้ก็ขยายลงไปอีกว่าของท่านรองหนึ่งท่านไลออนสิทธิชัยเพิ่มมาอีกปีหนึ่งเป็น mission 1.5 ระหว่าง4ปีเราพยายามจะทำให้ได้1ล้านนะตอนนี้เราได้แล้ว7 ล้าน 7โดยประมาณนะครับ นโยบายของท่าน 77,000 นะครับ 7,700 นะต้องขอโทษทีนะเพราะว่าอยากไปหลักล้านเร็วๆเลยตกใจไปหน่อยนึงนะก็แต่คิดว่าเราก็ต้องทำได้นะเพราะว่าแค่ หมื่นท่านเนี่ยว่าตอนนี้ส่วนภาคของเราก็ ยังไงรายละเอียดผมก็จะให้ประธานฝ่ายแต่ละฝ่ายที่ดูแลประสานอีกทีหนึ่งนะ เรื่องเพิ่มสมาชิก ใหม่และใส่ใจสมาชิกเก่าท่านก็เน้น นะฮะแล้วเปิดสโมสรใหม่เพิ่มอัตราความเสี่ยงและความยั่งยืนของสมาชิก เช่นเสริมสร้างความรักความสามัคคีในองค์กรมุ่งมั่นในสิ่งที่ควรทำ ทำในสิ่งที่ต้องทำและลงมือทำเป็นทีมนะฮะ และปีนี้เราก็เน้น